สวัสดีค่ะพี่น้องทางช่องสายัณห์ วันรุ่งมื้อนี้วุ้นเส้น พามากินบักแตงโม มาปอกบักแตงโมซั่นดอก แดงใจวายอยากจะบอกอยู่ ไอ้ยักษ์ก็มาลองดูนี่ ข้อยบ่ได้เฮ็ดบาปเจ้าเด้ข้อยอยากให้เจ้าลองว่าแตงโมของข้อยน่ะมันแดงอีหลี
แดงหรือเปล่า
แดง
โอ้จริงนะแม่
อยากกินบ่
อยากกิน
เดี๋ยวสิพาให้ แม่นหยัง ซองเบิ่งหยัง
ซองเบิ่งซื่อ
ซองเบิ่งอีหยังซื่อๆข้อยเจ้ามาเบิ่งบักแตงโม
ใช่แดงหรือเปล่า
นี่เด้แดงใจวายอยู่นี่เด้เบิ่งแหม่
โอ้ แดงอยู่
อยากกินบ่แตงโมอ้าย
อยากกินแล้ว
พี่น้องเบิ่ง ซื้อมาได้ไสเนี่ย ฮะ
ซื้อแต่มั่งร้านเขาขาย
ร้านค้าแล้ว
ขายเบิดสุร้านนะคะ ถ้าจะซื้อมาแต่หม่องเขาขายล่ะค่ะ
อันจินหายไปไสละ
พุ่นอยู่ใดผู้นี้บ่แม่น
จินเอ้ย อ่ะมันได้ยินบ่ ออกมากินนี่แตงโมนำเขาแม่
ไม่อยาก
นั่น โอ้เซ็กซี่จ้ะวะ
ไอ้ยังเจ้ามักบ่
มักบ่
มักอยู่
เจ้ามักแตงโมหรือว่าเจ้าสิมักอันนี้
เจ้าสิมักแตงโมหรือปลาแดก
นี่
ที่มันมีกลิ่น
เบิ่งดีๆ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งดี
โอ้มากันละ
เจ้าบ่มักแตงโมแม่นบ่
มากันแต่
คันเจ้าบ่มักแตงโมข้อยบ่ให้กินน่ะนะ
ๆกินพี่
กินปลาแดก
แตงโมคือกันเด้นี่
โอ้ยอันนี้แตงโมใหญ่โพดไอ้ยากว่า กินแตงโมน้อยนี่ไอ้ยาเจ้าสิไปกินหยังแตงโมใหญ่
เจ้ามักใหญ่หรือมักน้อย
ไงอะ
มักใหญ่ เอา ไปยังบ่ที่นี่
เอามาดูไง
ปาดดีดู
แตงโม
คือมามักอันใหญ่เนาะบัดนี้ กูเหลือหยังเนาะบัดนี้
น้อยเนาะวุ้นเส้น
โอ้กูก็คือมาทอดให้เนาะบัดนี้พี่น้องไอ้ยากว่ามักลูกใหญ่
พี่น้องได้มักลูกใหญ่หรือว่าลูกน้อย
ให้มักลูกน้อยแล้วค่ะ มันก็สิเผ็ดจี๊ดจ๊าดสะบัดสวิงแบบนี้ล่ะ
มันบ่มีแห้งอะนะ
โอ้ยลูกน้อยบอกเลยค่ะว่า เดาเทื่อเดียวปิวโอ้โหยบ่แม่นเด้อ <laughs> หาบอกหาว่าเด้อบุญเด้อมึงจิตเหลืองมัน พี่น้องแตงโม แตงโมแดงๆแตงโมกำลังปลาแดก นะคะ
อ่ะมัน กินเข้ากันอยู่ว่ะ
เขาว่าเขาก็ต้องเขาละ
มันก็ เขาอยู่เด้
ดังมือ
ความจริงในปากเฮา ก็ยัดซุอย่างเลยเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ เฮ็ดหยังน่ะ
ซิมซิมซิม
กินมักโม่
หมักโม่
เอาให้อัน
เนี่ย
ยักๆไปเทใส่น้ำ ถ้วยมาให้น้องจิ้มจ้ำดู
ฮะ
ให้น้องจิ้มจ้ำดู
อย่าให้อีบุญจำได้อีบุญที่ห้าพอแดกนะ
เอา สีป้อนเนี่ย
เบ้อ
ใช่ปะ
สีป้อนว่าสั้นสีป้อน สีป้อนพี่น้อง
อืม
สีป้อนกันแล้วล่าสุด
เจ็บอยู่บ่
เอาเยอะ นั่ง
เอางับไป
ตั้งใส่อีกบ่นี่
นั่งแบบนี้
โอ้ คือมานางไก่อันนี้คอยแทบบ่นี่
บ่ฮักบ่
มาค่ะ
บ่คักว่าซ่านพี่น้องบ่ออกมาได้จังไดว่าบ่คักบ่แน่ บ่คักบ่แน่ พี่น้องเขาอย่าลืมไปติดตามชมนะค่ะ คือห้างความพวกเฮา ลงทุกมื้อ มีให้พี่น้องเบิ่งทุกมื้อม่วนทุกมื้อเด้อค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานของเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อ
ไปเบิ่ง พี่อายวุ้นเส้นถึกเมียตีเด้อพี่น้อง
อืม
กับผู้ใหญ่บ้านหั้นนะมื้อนี้ช็อตครบ
ไว้
เนาะ
เราเป็นไง
อืม
ไอ้ยักษ์กูฟ้าเปลี่ยนนั่นนะ
นะ
ไปเบรกออกมา
มันเปื้อนมันเปื้อน น้ำมันยุย
อย่างบันได
อืมเนี่ย เห็นไหม
โอ้ย
อืม
ของข่อยบ่มีให้เซ็ตดอกเด้ออ้ายเพราะว่าของข่อยมันน้อย
อีหยังน้อย
นมนะคะ เอามา ไอ้วีคนผู้ใดเห็นคลิปนี้โอนเงินมาเลยค่ะ
อืม
ให้มันเซ็นไปเห็นนมเนี้ย
บ่มักตรงไหนโอนเงินมาจะไปทำ
อืม มามากเหมือนกัน
เอ้ยไม่ต้องทำละพอละ อันนี้น่าสงสาร
ของวุ้นน่ะ เล็กๆจังซี่น่ะ
วุ้นอัน จักสั่นหั้นนะ
โอ้ยยายก็สิหาจันอยู่ ว่าไป
ไปจ่าย
เอา
เอาไปเซเว่นไง
เอา
ไปยังบัดทีนี้
ไปยัง
ไป ตีน่าจริงแล้ว
เอา เอากูเดบัดทีนี้
เจ้าเลี้ยงบ่
อืม
เอาค่อยล่ะ
นี่แหละ
เอาคือว่าจังซี่อ้าย
ไปปะ ใส่เกือบใส่เกือบ
คือโซทิ้งกูจังซี่บัดนี้ ได้ไหมเลิกลืมเก่า ได้เขาละลืมน้องหาดากๆมึงเอ้ยได้ฮักแต่บ่แม่นเจ้าของหัวใจ